สำหรับกระแสข่าวฉาวบนโลกโซเชียลที่เขาลือกันว่ามีพระเอกหนุ่มคนหนึ่ง
อืม
พานักศึกษาสาวขึ้นคอนโดค่ะ
มีอักษรย่อไหม
มีอักษรย่อบอใบไม้
บอใบไม้เหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นอักษรย่อแต่ไม่ใช่บอใบไม้คือเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะคะว่างานนี้ชาวเน็ตเนี่ยโอ้โหเขาสวมวิญญาณเป็นโคนันคาดเดากันไปต่างๆนานาผลสรุปไปตกที่พระเอกหนุ่มวิกพระรามสี่อย่างโป๊ปธนวรรธน์ค่ะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยขอแก้ข่าวแบบไม่ค่อยจะเคลียร์
อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ว่าไม่น่าจะใช่ตัวเขานะเพราะว่าไม่มีคอนโดแต่เรื่องสาวๆก็พอจะมีคุยๆอยู่บ้างแต่เป็นแค่เพื่อนๆกันเท่านั้นตอนนี้โสดสนิทจ้าอะงงไหมล่ะงงไปฟังกันเลยดีกว่า
อืม ค่ะ เออ
ไม่น่าใช่นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่หรอกครับ เพื่อนสาวๆเหรอ อันนี้เป็นความลับมาบอกไม่ได้อะ <laughs> เรื่องส่วนตัว <laughs> จริงๆไม่มีคอนโดนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าก็เราอาจจะไม่ได้มีข่าวกับใครมั้ง แล้วก็โสดอยู่มั้งเขาก็เลยอาจจะโยงไม่ได้ ติดหนึ่งในสิบคาสโนวา <laughs> มันก็ต้องมีคนพูดถึงแหละมั้ง
ชอบไหมอะไรเงี้ยนักศึกษา
ก็ชอบครับดีเหมือนกัน
อ่าหรือว่าที่ผ่านมาเราเคยคุยคุยกับนักศึกษาหรือเปล่าอะไร
ไม่มีไม่ค่อยได้ไม่เคยคุยกับนักศึกษาเลยก็ไม่มีนะ